สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกของวันพฤหัสที่ 12 กันยายน 2567 ค่ะดิฉันวาทีร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศค่ะ มาดูกันว่าวันนี้จะมีลักษณะอากาศแบบไหนกันบ้าง จากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ จะเห็นว่ามีร่องมรสุมค่ะพัดผ่านทางด้านภาคเหนือนะคะและก็ภาคอีสานตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำนะคะบริเวณเวียดนามตอนบนค่ะ ในส่วนของภาคใต้เรานะคะ วันนี้เมฆค่อนข้างน้อยค่ะ มีเมฆมากสักนิดนึงแถวบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบและก็ชุมพรตอนบนค่ะ ทางด้านเรดาร์ชุมพรเช้านี้นะคะปกคลุมฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันนะคะ ประเทศพม่าและก็บางส่วนตกอยู่ทางด้านชุมพรตอนล่างและก็สุราษฎร์ตอนบนค่ะ ในส่วนของภาคใต้ตอนล่างค่ะพบเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างนะคะ และก็มีบางส่วนตกทางด้านจังหวัด สงขลาและก็จังหวัดยะลาค่ะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งออกสำหรับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนะคะ วัดได้ 35.9 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสและก็อุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ 22.9 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเช่นเดียวกันค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานี24ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งออกตั้งแต่7โมงเช้าเมื่อวานจนถึง7โมงเช้าวันนี้ค่ะพบเป็นฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางวัดฝนมากสุดได้ 18.4 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัด สงขลาเราค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกลักษณะอุตุนิยมวิทยาที่สำคัญนะคะก็ช่วงนี้ได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางค่ะพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยทำให้ภาคใต้เรามีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีค่ะประจวบชุมพรสุราษฎร์นครพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสมีฝนร้อยละ40ของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดนะคะอยู่ในช่วง 31-34 องศาเซลเซียส ช่วงนี้ค่ะพี่น้องประชาชนควรระมัดระวังอันตรายนะคะที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและการลมกระโชกแรงไว้ด้วย ในส่วนพี่น้องชาวเรือชาวประมงค่ะช่วงนี้ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้มีคลื่นห่างฝั่ง 1-2 เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะหลีกเลี่ยงนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะและก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ คาดหมายบอกอากาศ7วันข้างหน้าในช่วงวันที่ 12 ถึง 18 นี้นะคะสำหรับภาคใต้ตอนบนค่ะวันที่ 12 ถึง 13 นี้นะคะมีฝนร้อยละ40ของพื้นที่ค่ะจากนั้นนะคะ 14 ถึง 18 จะมีฝนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ60ของพื้นที่อาจจะมีนักใดบางแห่งนะคะ ในส่วนของภาคใต้ตอนล่างค่ะวันที่ 12 ถึง 14 นี้ยังคงมีฝนร้อยละ40ของพื้นที่และก็วันที่ 15 ถึง 18 ค่ะมีฝนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ60ของพื้นที่อาจจะมีนักใดบางแห่งส่งมานะคะช่วงนี้ก็ยังเป็นฝนบ่ายถึงค่ำค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบการพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน